ได้ตัวมาแล้วนะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบสองนะครับ รถ หกพัน โลแท้นะครับ อันนี้จะให้ดู หกพัน กว่าโลนะครับ ใครที่จะซื้อป้ายแดง ลองมาดูคันนี้ก่อนครับรับรองว่าคุ้มแน่นอน คุ้มกว่าซื้อป้ายแดงแน่นอน ใครจะหาอยู่ก็ เดี๋ยวเตรียมโทรให้ไวนะครับเดี๋ยวจะพลาดอีกนะครับ รถที่เราจบเร็วมากนะครับ ชุดสีไม่มีร่องรอยใดๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยชุดสี รถเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพิ่งจะ หกพัน กว่าโล เดี๋ยวรอคลิปเต็มรายละเอียดนะครับใครที่เล็งไว้โทรให้ไวนะครับหลังจาก